สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณ KruBeam ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้ KruBeam นะคะก็จะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับบุคคลสำคัญสมัยสุโขทัยค่ะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วงั้นเราไปเรียนรู้พร้อมกันค่ะ บุคคลสำคัญสมัยสุโขทัยท่านแรกนะคะคือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ค่ะ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะครองราชย์ประมาณพุทธศักราช 1792 นะคะ ปีที่สิ้นสุดการครองราชย์นะคะ ยังไม่มีหลักฐานปรากฏที่แน่ชัดค่ะ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะ ทรงขับไล่เขมรนะคะ ออกจากดินแดนไทยค่ะ หลังจากที่พระองค์นะคะ ทรงขับไล่เขมรออกจากดินแดนไทยแล้ว พระองค์ทรงสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยเป็นราชธานีค่ะ และพระองค์นะคะก็ยังทรงตั้งราชวงศ์ค่ะ ชื่อว่าราชวงศ์พระร่วงนะคะ บุคคลท่านแรกนะคะ เป็นผู้สถาปนาอาณาจักรสุโขทัยคือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ค่ะ และพระองค์นะคะ ยังรับพระพุทธศาสนานะคะ มาจากนครศรีค่ะ ลำดับต่อมานะคะ บุคคลสำคัญลำดับที่สองคือ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชค่ะ พ่อขุนรามนะคะ ขึ้นครองราชย์ประมาณพุทธศักราช 1822 ค่ะ จนถึง 1841 ค่ะ ด้านการปกครองนะคะ พ่อขุนรามทรงใช้การปกครองแบบพ่อปกครองลูกนะคะ และทรงให้ราษฎรนะคะ ได้ร้องทุกข์โดยการสั่นกระดิ่งนะคะ หน้าวังนะคะ พอราษฎรนะคะ ได้สั่นกระดิ่งแล้วนะคะ พระองค์ก็จะไต่สวนและตัดสินคดีด้วยพระองค์เองค่ะ และพระองค์นะคะ ยังทำสงครามนะคะ เพื่อที่จะขยายอาณาจักรนะคะ ออกไปให้กว้างไกลนะคะ ส่วนด้านสังคมและวัฒนธรรมนะคะ พ่อขุนรามทรงส่งเสริมการนับถือพระพุทธศาสนานะคะ นิกายเถรวาท ลัทธิลังกาวงศ์จากนครศรีธรรมราชค่ะ และพระองค์ท่านนะคะ ยังทรงประดิษฐ์อักษรไทยหรือ ลายสือไทยค่ะ เป็นตัวอักษรที่ประเทศไทยนะคะ ใช้ในปัจจุบันค่ะ ทำให้ไทยนะคะ มีตัวอักษรที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยค่ะ ภาพที่นักเรียนกำลังเห็นอยู่นะคะ เป็นลายสือไทยนะคะ สมัยสุโขทัย ลายสือไทยนะคะ มีพยัญชนะเดิมเลย 39 ตัวค่ะ ลักษณะก็จะเป็นดังนี้นะคะ ที่นักเรียน กำลังเห็นอยู่ในขณะนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ด้านเศรษฐกิจนะคะ พ่อขุนรามนะคะ ส่งเสริมการค้าแบบเสรีนะคะ สร้างทำนบกักเก็บน้ำนะคะ คือสริพงษ์นะคะ ส่งให้ทำการค้าขายแบบไม่เก็บภาษีผ่านด่านนะคะ ให้ผลิต เครื่องสังคโลกนะคะ ส่งไปยังขายสร้างรายได้ให้กับ ประชาชนในสมัยนั้นค่ะ ด้านที่ 4 นะคะ ด้านความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านนะคะ พระองค์ทรงสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตกับเพื่อนบ้านนะคะ เช่น เป็นพันธมิตรกับพระยามังรายนะคะ ทรงส่งทูตไปจีนเป็นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 1835 ค่ะ โดยนะคะ ไทยได้รับวิธีการทำเครื่องสังคโลกนะคะ มาจากจีนค่ะ เครื่องสังคโลกนะคะ เป็นเครื่องปั้นดินเผานั่นเองค่ะ บุคคลสำคัญท่านต่อมานะคะ คือพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือลิไทยนะคะ พระองค์ทรงขึ้นครองราชย์ประมาณพุทธศักราช 1890 จนถึง 1911 ค่ะ พระองค์นะคะทรงนำพระพุทธศาสนานะคะ มาปกครองในประเทศไทย และพระองค์นะคะ ทรงสร้างพระพุทธรูปและวัดจำนวนมากมายเลยค่ะ พระองค์นะคะยังทรงแต่งพระราชนิพนธ์นะคะ เรื่องไตรภูมิพระร่วงค่ะ เป็นวรรณกรรมนะคะ พระพุทธศาสนาเล่มแรกของไทยค่ะ ภาพที่นักเรียนกำลังเห็นอยู่ณขณะนี้นะคะ เป็นผลงานด้านศาสนาของพญาลิไทนะคะ รูปแรกเลยด้านซ้ายมือนะคะ เป็นพระพุทธชินราชค่ะ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของอาณาจักรสุโขทัยนะคะ ปัจจุบันอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ต่อมาด้านขวามือนะคะ เป็นหนังสือไตรภูมิพระร่วงนะคะ ที่ถูกเขียนไว้เกี่ยวกับนรกและสวรรค์ค่ะ อันนี้คือผลงานของพระยาลิไทนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ บุคคลสำคัญสมัยสุโขทัยที่คุณครูได้พานักเรียนมาเรียนรู้กัน บุคคลท่านแรกก็คือ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ บุคคลท่านที่สองก็คือ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช บุคคลท่านที่สามก็คือพระยาลิไท ใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมกลับมาทบทวนบทเรียนด้วยการทำใบงานบุคคลสำคัญ สมัยสุโขทัยกันด้วยนะคะ แล้วครั้งต่อไปคุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ